ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราช ประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดได้เดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเกือบทั้งวันนะครับ อย่างเช่นประชาชนจากจังหวัดชลบุรี ปทุมธานี พิษณุโลก พระนครศรีอยุธยา และสุราษฎร์ธานีครับ นางสาวสมปองชัยยันบูรณ์ข้าราชการบำนาญอายุ 81 ปี ซึ่งเคยรับราชการเป็นอาจารย์ 3 ระดับ 9 ที่โรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพราะว่าเคยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระประถมเจดีย์จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังได้รับพระราชทานเงินจำนวน1ตำลึงจากพระหัตถ์ซึ่งก็ยังเก็บไว้เป็นสิริมงคลจนถึงทุกวันนี้ เสริมสิริอายุ 82 ปีกล่าวเช่นเดียวกันนะครับว่ารักและก็เทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก ทรงดูแลห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่าทำเพื่อประเทศชาติมากมายเลยตั้งใจมาลงนามถวายพระพรเพื่อขอให้พระองค์ท่านทรงหายพระอาการประชวรโดยเร็ว
ตั้งใจมาอวยพรให้ท่าน ทั้งสองตายาย ขอให้ท่าน อยู่หายเร็วๆจะได้ปกครองประเทศต่อไป
นอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลสำคัญรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดจาก 10 จังหวัดนะครับนำสมุดรายชื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมด้วยข้าราชการในพื้นที่จังหวัดนั้นๆมาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรรวมถึงช้างจำนวน 9 เชือกจากวังช้างอยุธยา